สวัสดีค่ะพี่น้อง
แม่แล้วมานั่ง
ป๊าด แม่นคนหรือแม่นแบบใดนี่หม้องใดอยู่จั่งใดจั่งค่อยเป็นจั่งซี้บัดทีนี้
แม่นั่งตรงนั้นก็นั่งแน่เห็นตรงแม่
โอ้ยเบิ่งพุ่นน่ะให้เฮาพุ่นเด้กูสิลักเงินก่อนนะ ให้บ่งว่านั่งกับเงินพอดีนี่
จะอยากดังวะล่ะ
เอาก็อยากอยู่แหล้วผู้ใดมาเฮ็ดหยังนี่หนู เส้นทางนี่มันก็อยากดังทุกคนตัวนี้
ใช่
เพีย
เดี๋ยว เก็บหมดก่อน
เสร็จอยู่ในมือข้าพเจ้าแล้วตอนนี้ ขอบคุณค่ะ บุกเต้นเลยล่ะค่ะ กะจิเจียดสเปรย์ใส่ตาเฮาคักโพด <laughs> มาเบื่อกัดศิลปินเด้อค่ะนี่
อย่ามากัดกันพอ
เอานี่ แล้วมันจะเสีย เห็นว่าสุดไหมสุดเอ้ยติ
ตัวเทศไหม
ใส่จากงานแล้วสุดไหม
งานเดียว
อาดผู้ใดนี่จะมาสัตว์อ่ะ อาดพวกนี้มันจะกวาดเนาะนี่เนาะมันใหญ่คักแต่เนาะนี่เนาะ โอ้ยอิสาเด้เนาะนี่เนาะอิสาเด้เนาะบาด
โอ้ยเรา
ถ่ายรูปไปเฮ็ดปกก่อน อิสาวางสิ นี่ แต่งหน้าเกือบบ่ทันกันเลยเว้ย
ยังเกาะ
แต่งหน้าเกือบบ่ทัน
มือนี่นะบอก
ขีดเราขีดเราเหรอ
ไม่แต่งงานอยู่
ตื่น จักโมงวะ ว่ามันทุ่มหนึ่งบ่ติ มันเหงือบก็ว่าคืนละ ตื่นได้บ่ายสองนอนลงอีกฝนตกนอนลงอีก ตาย
ผมรู้สึกว่าผมตื่นอยู่ได้วังหันหนึ่งแหละผมก็นอนอีกผมก็ตื่นหา
โอ้ยกลับมารอบนี้แม่บอกเลยเด้อว่าแม่เมื่อยเมื่อย นอนหลายกว่าเก่านอนคักอีหลีปกติบ่แม่นคนนอนหลายปานนี้เด้ มันบ่ซื่น อยากขับรถซอยเขาอยู่ดอกเขาบ่กล้าให้ขับบอกตรง มันวูบมันก็วูบไปเลยแม่
ไอ
แม่นี่ล่ะนั่งเว้าอยู่เวลาสิหลับหลับไปเลยจังซี่แม่ แม่ม เสียไว้เอาไว้ฟ้องตอนเตยล่ามันบ่เนี่ย
แม่
ว่าที่ใส่เอาไปถ่ายคลิปอยู่หน้าเวทีก็เกรงใจ ถ่ายอยู่หลังเวทีนี่ล่ะ
เงาหมดแล้วมือนี้
ฮะ
ยังสิเห็นเงาหมดแล้ว
ก็ยังว่านั่นล่ะก็บ่เห็นว่าขับรถไกล มันบ่ได้พักผ่อน แม่เข้าใจว่านี่ล่ะการเมื่อยนี่มันโอ้ย
มืดเดียวนั่นแหละ
เออแต่เจ้าของก็ยังเห็นบ่เว้าเขาอีแก้มเว้าอยู่หลับปั๊บพอตกตูสุลง
เขาเลยว่าไงครับรถครับ
โอ้ย ฮะ
เอาเลยว่าไงครับ
แม่นเขาก็บ่กล้าให้ขับ แม่นแล้วอันขับเล่นขับหัวไปซื้อของซื้อหยังอยู่บ้านเนาะมันได้หลับได้นอนเต็มอิ่มแม่นบ่ไปไสก็ไปได้แล้วไปเล่นไปหัวไปได้แล้วแต่ว่าอันนี้เมียที่ล่ะบัดนี้ อุ้ยกลับมาฤดูกาลนี่ฉันบ่คือเก่าเด้อ ฉันเมื่อยแฮง เมื่อก่อนนอน4 ชั่วโมงนี่แบบว่าอุ้ย แบตนี่เต็มเลยนะ แต่เดี๋ยวนี้8 ชั่วโมงก็ยังบ่ทันซื่นอยู่
ว่านอนหลายคน มันเป็นนอนหลายคน
ตั้งแต่กี้เฮ็ดงาน24 ชั่วโมงบ่นอนก็ได้เด้ เดี๋ยวนี้แหมยังว่า8 ชั่วโมงยังบ่ซื่น ได้เต้นเพลงใดอีกนี่
ร้องเพลงก่อน
โอ้ บั้งไฟลาด
แม่
อยากกินน้ำส้มอเมซอนแห้งแห้งตอนนี้
ฮะ
แถวนี้มีปตท.บ่ค่ะ
บ่มีครับ
เบิดกันทีเดียว อยากกินผลไม้อยากกินน้ำส้มมันแหมอเมซอนแหมขวดละ60 บาทนั่นน่ะ มันจะเฮ็ดให้ซื่น
โอ้ย อยู่เบิ่ง3,000ไอ้ เป็นละคร
ก็อำเภอเฮาบ่มีติ บ่เชยเนาะ
มีปตทยังมีเลยจ้ะ
เชยอีหลี
แต่ว่า
อยู่โคราชนี่อำเภอน้อยปะนี่
หมอลำกับมาลงดีแต่เด้ เพื่อนก็ ไว้สิริชัยเป็นเลย
ติ โอ้ก็เพิ่นเบิ่งดีเนาะผู้ใดสิบ่มาลง เบิ่งฝนตกมาแล้วก็นั่งตาบลาบอยู่ข้อยละเงือดพี่น้องแมวเอ้ย ป๊าดพอว่าฝนตกข้อยสิบ่ตื่นมาข้อยจะฟังอยู่ในกลุ่มมันก็นะบ่ลุกมาดอกแม่นบ่ฝนตกจากบ่ลุกขึ้นมาเกิดเหงือกคอเบิ่งบ่มีในกลุ่มนอนลงอีก บัดนี้คราวหนึ่ง ทักมาหาแม่โดมแม่โดมสถานการณ์เป็นไงบ้างโอ้โหว่าซั่นแม่โดมส่งรูปไปเบิ่งน้ำเพียงพี่เนาะ ตอนฝนตกอะ
ข้อยเห็นน้ำข้อยก็นึกว่าสิบ่เล่นแล้ว
เออบัดนี้นอนลงไปอีกติ้งติ้งมาเข้าไปเบิ่ง ว้าวว่าซั่นว่า
มันมีคนเหมารถบัสมาเด้
บ่ไม่ยกเลิกเออไม่ยกเลิกนะครับว่าซั่นว่าลูกเฮาบาดนี้อาบน้ำมาออดหลอดพอมาฮอดงานจังได๋ บ่ทันได้แต่งหน้าแล้วเลยคนเบิ่มเบิ่มเบิ่มเข้ามารถเต็มบ้านบ่แม่นได้นี่สะดอกชะล่าใจบ่ได้เด้ฟ้าวแต่งหน้า
คนหลาย
แต่งหน้าก่อนกินข้าวเลยนะมื้อนี้ แต่งหน้าได้ครึ่งทางแล้ว จังค่อยมากินข้าว กดดันบ่กดดันก็ลองเบิ่งซะแล้ว ว่าสินำก้นไปอยู่ไปหาถ่ายคลิปถ่ายเอ้ยไปนอนไสล่ะวันมื้อนี้ ฮะ
โอ้ยน้องก็จะไอ้วัดนั่นแหล้ว
โอ้อันต้นรักอันต้นหยังกันบ่ บ่ไกลกันจากพวกแม่ดอกของพวกแม่มัน400
เอาของลูกจักร้อย
500
วาย
แต่มันรู้เรื่องเนาะ อุ๊ยอันนี้ก็ได้
โอ้ยคนละนอนคนละนอนพักนอนเนี่ย
เอออีหลีเมื่อยแม่บ่เมื่อยเนาะ แต่กี้แม่บ่เคยเข้าใจว่าพวกที่เอ้าเขาเจ้าคือนอนหลายแท้วะ นอนไปหยังกันนักกันหนาตรงนอน4 ชั่วโมงนี่อุ้ย ห่าวดองๆเดี๋ยวนี้มึง
หูแล้วสิ
ฮู้แล้วเข้าใจ
ว่ามันจะนอนหลายคนเหรอแม่
เขาเคย
ป๊าดแบบนี้ล่ะแบบนี้เลย
เมื่อยพักผ่อนบ่เพียงพอ
บ่กินข้าวก็ได้
แม่นเอานอนหน่อยก่อน
นอนนี่ล่ะกิเลียลุกขึ้นมาก็บ่หิวก็นอนลงไปอีก
เออนอนหัวแปดหัวแปด
โอ้หัวก็เข้าใจก็ยังว่าหัวก็เข้าใจนี่ล่ะถ้าเป็นหมอลำมานี่มาเข้าใจนี่ล่ะฤดูกาลนี่ล่ะ นี่ล่ะแนวพาเมื่อยพาท้อนี่ล่ะ
อย่าว่าเฝ้าท้อง
กัน
เงิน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 
โอ้ยเงินเงินเงินตีเนาะคือเด็กน้อยเด้ ได้แต่ค่าแรงเนาะ <laughs> หาเวทีก็บ่ได้เนาะ <laughs> บ่แม่นซื้อมานะนะคะ เขาก็ได้ซุมื้อ
ว่าจังซั่น
มื้อนี้
ว่าความจริงเนาะเขาก็ได้ซุมื้อเนาะ เฮาน่ะติ ตั้งแต่อันหน้าเวทีก็ยากมื้อละ200ก็ยังสิยากอยู่
มานะแม่แม่หลาย
คนฮักมันหลายเนาะ ไม่ก็ได้ไม่พุ่น เฮาเลยเฮ็ดเซเวอยู่ หันหน้ามาเบิ่ง โอ้
ยังว่าได้อยู่อย่าเพิ่ง
ยังบ่ทันได้ได้ติอุปาโต ปาโตแต่งละเอียดละออปานนั้นติ ฮะ
มาไล่นี่รอบชุดฟังเพชรดิ
แม่นครับ
ปาดคักแน่อีหลีเด้ผู้ใดซื้อกระจกให้ล่ะท้าว
ลงไปซื้อให้อยู่ไสบุ
ติ จ้างแม่บ่เฝ้าเต้นนั่นน่ะยามขึ้นฉากแม่สิมาเฝ้าเต้น <laughs> ขึ้นฉากเดียวกัน
คือทางทางกันนะบ่แม่
เอาฉากสองไปเด้ฉากสองมันก็บ่ตรงกันเด้ล่ะ
ไปยังมาส่องเบิ่งให้ลูกแน่
จะกะสีถือหัวมาสีหัวเนาะมาหนาได้ สีหัวฝ่าออกหลายก็มู
มานาฉีดสเปรย์แต่ว่าผมแม่แข็งว่ะ
เอา
งงมาก มานาเป็นคนฉีดแต่ว่าผมแม่แข็งเลยอยู่พี่
คือเป็นจังซั่น
จักมันฉีดแบบไหนแต่นี้มันต้องพิจารณาเจ้าของอะดิ เออฉีดให้มันถือเจ้าของ
มันน่าต้องหาหน้ากากเนาะน่ะ
นี่ล่ะอยู่กับอันนี้ล่ะเบิด
ผมนี่เป็นอีหยังที่เฮ็ดยากที่สุด
ซุมื้อนี่ พัดลมก็ตัวใหญ่ใหญ่เด้พี่น้อง พัดคนไปได้พุ่นเด้เดี๋ยวนี้ กูอยากเห็นน้ำยามหนาวเบิ่งเด้เนาะมันสิเปิดบ่เนาะพัดลมนี่
บ่เปิด
<laughs> คือสิปิดมิดจีรีเนาะ <laughs> ตัวใหญ่หลาย
ผมบ่ได้เปิดใส่เจ้าของนี่แม่
เปิดแต่ละเที่ยกว่ามันสิปลิวฮอดเต็นท์เว้ย กินข้าวไป
กินแล้วครับ
กินกับหยังกินข้าว
กินกับ ยำ
เจ้าของคนโกงไปดี
กินปลาเผาด้วยกันไหมเนี่ยซื้อมาไว้กินตอนดึกไม่อยากออกไปข้างนอก
เหรอ เรียกใช่ไหม
เรียก
เออเรียกจะมา พู้นแหล้วลงฉากอันนั้นมาพู้นแหล้วฉากลำมา มักหิวข้าว
ได้ไป
เออได้แล้ว
ต้องหนีบ่
มาหนาหนาคมอยู่
อา
มันจะ
โอ้ยอันนั้นมันเปิดสูงโพดข้างเนี่ย
อันไหนอันไหน
นี่ล่ะมันบานแฮงโพดว่ะข้างพี่ข้างพี่
นี่บ่นี่บ่ นี่
เออ หันมาเบิ่ง เออมันบานออกไปแฮงโพดขยับมันอันมันทุยๆขึ้นทางเทิงๆ
เอาขึ้นจริงๆบ่
เออ อันมันทุยๆขึ้นไปข้างบนซั้นน่ะ เออ ทุยๆขึ้นไปข้างบนจักหน่อยเออ เออ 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 อันนั้นมันอันนั้นหน้าลง มันเฮ็ดให้หน้าแบนลง
พาหมวกตกขี้ดิน
ฮะ
อะไร พา พาอะไร พาข้อหัว
มาหนามาหอดกองกองกองไว้เนาะ
จักบาทอะกระจกใหม่นะ
ว่าจาก
ว่านนี่เขาตำแจก
เขาจะต่ำจะไม่ เจ้าข่าวมาเจ้าก็เห็นแบบนี้เลยแม่นบอก
แมนจ้านอนอยู่ข้างล่างเลย
ยังว่ามันต่ำลงไปแบบไหนมันคือสิลงไปเรียบร้อยดีแหละตูก็งง ตูพากันโสกันเลย ตูพากันสันนิษฐานอยู่ ตูสิแจ้ง DSI มาหาหลักฐาน
นี่บ่
เออ ว่างั้นมันอันลงต่ำแล้วมันเฮ็ดให้หน้ามันแบน ไม่หยัง จุหยังล่ะนี่ กูบ่มีหยังพิเศษเลยเดะนี่
สวยอย่างว่าสว
โอ
ย้
สวยจั่งใดแต่งหน้า3 นาทีซุมื้อกูแต่ง2 ชั่วโมง มื้อนี้กูเข้ามาหลังร้าน ทุ่มครึ่งพู้น
ผมก็นอนฝนตกเขานอนเขาจะว่าปากกลางเต้นไว้แล้วเขาก็นอนเล่นเซยแล้วเขาก็นอนนอนจนว่าหอด6
เออ
โมงแรงไม่เอาไปจนว่ายุ่งหามเจ้าของไปจนว่าผู้มาว่ายุ่งกัดจังตื่น
<laughs> ยุงหามเจ้าของไป
ตอนที่มีมองแบบ มองเนี่ยคือตรงเดียวเลยนะ ระแวกเนี่ย
บ่ตกเลยติ
ระแวกแต่ว่าฝากคือแบบ
นี่บ่แม่
เออนั่นแหละตะกี้นี่มันแบนลงไปเกินไป
มึงแน่ว่าฝนตกทำหมอลำแท้ว่ะ
อืมอุ๊ยแต่ว่า เพิ่นส่งรูปไปเพียงแข้งเลยเด้ อยู่บริเวณเนี่ยน้ำเพียงแข้ง เพิ่นว่ารอรับการรอการระบายระบายจักหน่อยเบิ่ง ที่แรกก็ว่าโอ้บ่รอดล่ะตกตกอีกว่าซั่นว่า ก้อนบักใหญ่สีแดงจึ่งครึ่งก็ตกมาอีกอีหลีตกตก ก็จนว่าคิดว่าบ่น่าสิได้เล่นนะ
มันมาหยุดช่วง
ก็พากันนอน
6 โมง
จ้า เซาบัดทีนี้เซาเลยบัดนี้เซามิดซีรีไปเลย
6 โมงเกือบทุ่มหนึ่ง
บัดนี้ในกลุ่มก็ติ้งตังติ้งตังบอกกัน แม่ยายโดมว่าจะแรกจะฟ้าวเข้ามาเด้อบ่มีหม้องให้เจ้าอยู่เด้อติ
น้ำจนท่วมเนาะ
ทั่วเมิด
ท่วมรถอันนี้ไงข้อยก็ว่าโอ้ยข้อยก็
มองมาหน้านี่บ่ถ่วมแม่นบ่มันน่ะ
วิ่งหนีแหละ อะไรนะครับ
มองนี่บ่ถ่วม
น่าจะไม่น่าจะข้างหลัง
มันไหลลาดมาเบิดเด้นี่
ผมก็ ผมก็มาหลังผมก็เห็นน้ำท่วมผมก็บ่ลงจากรถผมก็นอนต่อไปฮอดทุ่มหนึ่งบัดนี้ก่อน
บัดนี้มันก็ไหลลาดผ่านไป เพิ่นหม้อง เพิ่นอยู่ที่สูงเนาะ น้ำมันก็ลง โอ้ย คลิปนี้ครึ่งชั่วโมงเลยคลิปนี้ เบิ่งให้ได้เด้อค่ะพี่น้อง วันนั้นอยากให้ถ่ายอัน ถ่ายแต่คลิปลูกชายดิ เขาเฮ็ดหยังอยู่ก็สิมาบังคับเขาถ่ายรูปโอ้ยถ่ายคลิปดิ เอาคลิปนี้พอส่ำนี้ซะก่อนนะคะเดี๋ยวยามลำสิมาถ่ายใหม่ เนาะ
ได้ไป
ได้แล้ว เออใครแน่ก็บ่หันว่าหันมันแบนลงโพด โอเซโอเซเตรียมตัว เขาก็จะใส่ชุดเตรียมตัวร้องเพลงนะคะแม่ก็จะไปใส่ เตรียมของใส่ลำคือกัน
เอาคือจะขึ้นเร็วเถอะ
เอาบ่ขึ้นเร็วแต่แม่ใส่หลายอย่างแค่นี้ล่ะไปก่อน
มันใส่นานไปนั่นตี
เออก็คนมันซ่าเนาะ
บา